สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับกุมดีสามเด้งเลยนะคะ สโลแกนของชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นประมาณนี้ ลักษณะตัวตนของชาวกุม กุมมีความพิเศษมากเลยค่ะในเรื่อง ในเรือนปุตตะนะคะ คือความโชคดีสดใส งานเงินความรักสามเรื่องเลยค่ะแม่มีก็มาพร้อมเสร็จเลยนะคะ มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นหลายอย่างกับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ เปลี่ยนที่เรียนงานดีมีการรับตำแหน่งใหม่มาเกยตื้นหน้าบ้านเลยนะคะ แต่ตัวชาวกุมมีเสากุมลัคนาก็คือไม่มีกำลังใจ คือจุด drop ของชาวกุมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมก็มีจุดที่เป็นปมอยู่นะคะ จุด drop ของชาวลัคนาราศีกุมเลยคือไม่มีกำลังใจค่ะ การงาน 2 มิถุนายนดาวพุธเป็นปุตตะนะคะ เดินอยู่เรือนพันธุสิ่งใหม่ๆจะเข้ามา อยากที่จะสดชื่นขึ้นมาเลยนะคะ มีความอยากเกิดขึ้นในปีนี้กุมมีโอกาสที่จะสะสมทรัพย์ ปีนี้กุมสร้างเครดิตได้ดีมาก ปีทองของกุมเลยค่ะ อยากซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโด เรื่องเครดิตนะคะ มีมากอย่าให้เครดิตเสียนะคะทำเต็มเข้าไว้จะทำให้คุณมีโอกาสสร้างตัวตนในเรื่องการเงินดีมาก ที่จะสร้างตัวตนในเรื่องการเงินและทรัพย์สินได้ต่อยาวๆเลยค่ะ 15 มิถุนายนดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนปุตตะ ได้ราชาโชคคนโสดมีเฮค่ะเซโรหังนะคะ คู่จะมาเซอร์ไพรส์อาจมีการสร้างอะไรร่วมกัน ดาวเกตอยู่ในเรือนคู่ ช่วงนี้หวงคู่มากขึ้นนะคะชาวลัคนาราศีกุมมีความสำคัญ ที่เห็นคู่ของตัวเองอะค่ะ เมื่อก่อนนี่มองข้ามผ่านเลยนะคะ แต่ตอนนี้เห็นความสำคัญของคู่มากขึ้น คู่ที่มีบางสิ่งบางอย่างเอื้อต่อกัน ในเรื่องความรู้สึกดีๆ 18 มิถุนายนดาวพุธอยู่เรือนปุตตะตำแหน่งเกษตร การเจรจาได้โล่ค่ะ ตอนนี้ชาวกุมนะคะ พูดอะไรต้องใจเย็นๆนะ พูดด้วยเหตุผล การเจรจามีชัยชนะ และก็ช่วงนี้มาคุยธุรกิจการงานลูกค้าสำเร็จเข้าตึมเลยนะคะ ชาวกุม 30 มิถุนายน ดาวศุกร์ดาวอังคารเดินอยู่เรือนปัตตนิ เดือนนี้สมบูรณ์สมหวังและก็มีเรื่องตื่นเต้นด้วยนะคะ ดาวศุกร์ดาวอังคารอยู่เดินอยู่เรือนปัตตนิอยู่ตำแหน่งอยู่ในปุตตะนะคะเป็นราชาโชค และก็มีดาวเกตเข้ามานะคะมาดับร้อนผ่อนคลายให้กับชาวลัคนาราศีกุมอยู่ในเรือนเรียบร้อยเลยนะคะดาวอาทิตย์เรือนดาวอาทิตย์นะคะพูดดีเข้าไว้ เจรจาดีๆเข้าไว้นะคะ มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาใครที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บไปรักษา อย่าเสียโอกาสเรื่องความคิดก็อย่าคิดเยอะ การเงิน ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ยอดการเงินเข้ามาปังๆเลยค่ะ คุยกับลูกค้า หลังวันที่ 18 มิถุนาเงินเข้าสำเร็จ เป็นเดือนที่สมบูรณ์สมหวังการเงินดีอย่าคิดเยอะนะคะ เงินก็จะเข้าความรัก ชาวลัคนาราศีกุมคนโสดมีเฮค่ะ คู่มีเซอร์ไพรส์มีการสร้างอะไรร่วมกัน คนมีคู่รักคู่หวงคู่มากขึ้น ให้ความสำคัญกับคู่มากขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกดีๆกับคู่มากขึ้นหมออ้อยขอ ฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube ของหมออ้อยด้วยนะคะ มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วย ติดตามชมได้ 3 ช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ ชมการไลฟ์สดหมออ้อยทาง Facebook นะคะ ดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้น ขอ 1 แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ID punyawat.oil โทร 0988556364 หมออ้อยขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีกุ นะคะ ช่วย ราศีกุมแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะคะทำบุญโลงศพผ้าขาวห่อศพนะคะ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ขอให้ท่านบุญกุศลหนุนนำดวงชะตาครอบครัวบริวารวงศาคณาญาติประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปก้าวไกลไปให้ถึงพบกับความร่ำรวยสวัสดีค่ะ